ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 นะครับ ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีต้นสำโรงครับ ทำขบวนมาโดยรถจักร HITACHI นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น HITACHI หมายเลขอะไรนะครับ 4522 ครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ ขบวนที่ 32 นะครับต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนมาโดยรถจักร HITACHI นะครับหมายเลข 4522 รถจักรคันโปรดของช่องเพชรนครปฐมสเตชันนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านสถานีท่าแฉลบ สถานีนครชัยศรีสถานีวัดงิ้วราย ป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์สถานีวัดสุวรรณ แล้วก็จะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายานะครับ เป็นสถานีต่อไป แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ